ปืน อัดลมชนิดหักคอ BEEMAN คำ พูดก็บอกว่าเป็นของ สเปน คือสเปน น้ำหนักก็สองโลกว่าสามโล ของ BEEMAN แต่ดูแล้วมัน Made in China ไม่รู้สเปนยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใครรู้ก็ตอบ ให้กระจ่างหน่อยก็แล้วกัน BEEMAN ลูกนี้จะยิงชมในระยะประมาณสิบ สิบห้าเมตรยี่สิบเมตร แบบนี้ มีไฟแช็กกับฝา กล่องพวกนั้น ลมแรงมาก แรงปีนี้ดู ข้าวที่ ทำไว้ก่อนไม่ได้อะไรเลย มีกรอบกล้อง ระยะว่ามันกี่หลา เอ้ยนี่ไม่ใช่หลานะเป็นเม็ดนั่นแหละถ้าเห็นจะเป็นเม็ด ยันอ่า สิบห้าเมตร ถ้ายากหน่อยเพราะกล้องเช็คระยะมัน ของ แค่ของ เลียนแบบเฉย อีกหนึ่งก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเมตร นี่จะมาดูว่า เป็นหรือเปล่าไม่รู้ มองหัวอะไรเนี่ย ยิงที่สิบห้าเมตรก่อน ยิงกะระยะดูก่อนว่ามัน ขึ้นจะลงไปยังไงอันนี้ลมแรงมาก ทะลุ ยิงฝาสีส้ม โดน ไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบเมตรนี่จะ โอเค ห้าสามสิบต้องใช้ความ นิ่งเยอะลมแบบนี้ไม่ได้เรื่องถ้าลมแบบนี้ยิงไม่โดน อันนี้ยี่สิบเมตรเป็น กระป๋อง เป๊ปซี่เล็กๆยิงสีเขียว ลมแรงมาก ไม่น่าจะโดน ไปดูก่อนยิงหลายลูกแล้ว BEEMAN นี่ก็ เป็นสองลำกล้องจะมีระบบ เปลี่ยนลำกล้องได้เป็น นี่ ยิง รู้ว่าไม่โดน ยิงปองสีส้มยิง เข้าเลย นี่ เป็นสิบเจ็ดหลา ที่ยิงนี่ ที่นั้นหมุนไป ไม่โดน ลมแรงมาก นี่ยี่สิบเมตร ดูฝาปล่องสี่ ยี่สิบเมตรไม่เป็นไง ลมแรงปีนี้แรงโคตรแรง จนไม่